เสีงเสงตอนสาวหางหลีในห้องมือเขาพักภายในห้องมือเข้าพักกูก็ออนกันสู้ซักหางแห้นเขาพักไวัยห้าตอนแขกลองใหญ่อันเป็นไส้เหมาหน้าตาหางหลีเป็นผู้สิบสายเซอเร์เคอร์สัตเทกาขายส่งออกเมืองหนึ่งเย่าเมืองหนึ่งก็เป็นนั่งแสงจันทร์ไล่ส่งพื้นลิกผิดหมอกให้มันไส้มาก,กินเข้าหมูตาเตอุบกลุ่มลองหมนาก,การวันเมือน,นา ภายในห้องมือเขาพักมียิ่งสาวนาตาฮังดีเนินหนังขาโน้นอ่ำเมินนางนังน่งใส่ต่างก้อแลเมินนางว่ามันนั่งอ่ำไลเอาเข้าใส่เซงอุบลาดชอบแซบจุ้มเซือนางใส่สังมันนัง่งไววใส่นิมนิมเซเอามีดอ่อนแคาไล่ตีเปลกแดงกําปูให้เป็นไล่หมอกไม้ฮังดีฮังงามอยู่คุณพ้องลาวแขนเต้เยา้าค่าอําว่าเตเป็นนาการในครงการนาการในห้องมือเขาพักอําเพือค่าหา้า แปงหันคุณพ่องหลาวลูกมาเฮ็ดการเตะเสมมือ้ามงกังในปุ้นเยา่ากว่หรือเฮ่อพองคาแลนักกันากาในห,ห้องมือเขาพักในไว้เป็นปุ้นพอนเฮากว้นใส่คาแลพ่องหลาแห็นนาะยักต่ยกอดตีนั่งใส่อํำใส่ว่ามันนั่งอํำเภอก้วยนานาตีปุ้นพอนอันมัน่นโหลเฮ็ดอาำปึงกันตั้งนั่งใส่กะหื้พ่องหลาวในก็เป็นแม่มัน่นไ่ตายก่ดเสมมือก้อนเล็กๆยาว มันนั่งเป็นลูกยิงสาวลุงไซคำอันมาเตน้าเฮิรนซ้อมนั่งแสงสันผู้ยิงอันมากมีและแดลดแซวเป็นเมห้างกบลูกว้สองก้อลูกยิงสาวมัน่นซื้อข้องวาเฮิรวเงินและเฮิร์คำขาตั้งสองเป็นปีน้องผ้าเพก้วยหนาหน้าตาอ่ำเหมือนกันยอนนั่งแสงสันเป็นก้นมีหนาแรปอมันนั่งอัานหน้านั่งแสงสันหนาอ่ำว่ามันนั่งเตะใสอีสังก้อปอมันขำเฮ็ดซซ้อมกูลอง นางแสงสันหันว่าลุงสายคําอําหัดว่าสังหังมั่นแหล่มันสังส่งไสตื้ออาํานัดอันมีไว้นั่นในโขพ่องเหลาก็เป็นลูกศิษย์แหล่ใส่มั่นเหตการเมือนหนังเป็นนั่งไสในเฮือนก่อนหนึ่งเลาอําเฮอค่าปีปีเหตการก่อค่าแล่อําลุงไม่ไสต,ต้นตาลาค่ะการอําป้อกึดเือนําเย้าป้อเหตการเย้าลาวว่าแต่ย้อนลือเฮอพ่องในอ้อ นางใสสองก็ไหวนาไม่ยักตัวกันอยู่กูกำมือพ้องนางใสรัลดลองในพ้องเหลาแต่เป็นมือนในอยู่ตาเซอเําในหงใง้ภัยไล่หันลองอยาผึดตเศร้ากาใส่ปอกก้ยนานางใสสองก็ก้ล่ามไลอยู่ว่าพ้องเหลาเย็น,นใส่อยู่ในเฮินหลังในก้ยอํามีตั้งเสื้อใส่สังยามน,านั่นเสียงนางแสงสันหลังปั้นมาตีนาพักถูนั่นว่าเน่ซุ่มสูเขาพักตั้งกินตั้งย่ำอันเก่าใสห้างเฮียนไว้นั่นหังเฮียนยาวมดยาวค่ะ แักเต็มมาถึงเย่าเอินไหนแนดย่องออกมาตําไวแลยเฮ็ดสังกอเทิงได้เยา้าส,สู่นนเส้อไหนเสียงลาดมันั่งเฮ็ดไทยนั่งใส่สองกอป้อแพดย์ลงกว่าแลแนดไหวหน้ากอดตักเข่าตักพักมือป้อสันสันสายสายพองเหลาเอาแต่งตําปูอันมีลายมือหางลีลีนั่นวางไว้เนือแหล่งปั้นกำลอยลอยเมื่อนั่งแสงสันไลหันหนังนั้นสั่งแนดลาดว่าใส่นั่งใส่ต่างกอยองออกกว่าแล่หนะ้าไม่อย่าปีแม่นานาออกกว่า จำไม่ไปเรื่องล่างปรัดล่มต่อหน้าแขกเอออันเกาลัดในสองปองใสแหน่พ่องเลา้านา่งแสงสันลาดสั่งไว้เตเตวาว่าอ่าว่า,วาแขกลองใหญ่ก็หลมากกอมันอ่ามีวันปันให้ลูกเิษมันเอาหน้าหังดีออกกว่าแน่ไพเตอ่ามีวันปันให้แขกก็ไลยเลหันหน้าหังดีลูกสิบมันในใสลึกๆนั่งแสงสันโกว่าเตมีผู้ไยก้อนหนึ่งมาหยองเมาซ้อมตั้งหังลีพ่องเลา้า ผู้ไ้อันเตม,มาวันเมอนในานั่งแสงสันมุงมองไข่เอามาเฮ็ดลุกข่อยมันย้อนว่าตั้งฮังหลีแล่ตั้งมักมีผู้ไ้ก้อนหนถูกใส่มันนั่งแหงหนานางไ่สองก่อก้อฮังห้นเขาพักใส่แหลงปัน้นไปซ่อมไผ้หลังนั่งแสงสันกว่าพองหลาวอยู่ในห้องมือเขาพักเซถอยใส่ลงอยู่ซ้ำว่าอําลาดกอมันนั่งอ่าวนตาเตออกกว่าเป็นก้นในนาเฮ่นอยู่เย่า ย้อนว่ามันนั่งอยู่ในเฮือนหลังในเขาซื้อว่าเป็นลูกสิบเซตากวยกาลองเต้เย้ามันเป็นเหมือนหนังนั่งไส้ก้อนหนึ่งเซอยู่เศร้าในห้องมือเขาพักกว่าวันเลวันนั้นกุยเซอร์โคอันมันนั่งนุงไว้นั่นก่อเป็นโคเก่าโคมองลูกสาวพาเพนั่งแสงสันอันเป็นปันเดวกันตั้งมันน,นั่งนันกุยมันนั่งอ่ำยำไรนุงโคใหม่ฮังรีเซปอก ปอมันนงก่ออันหน,น้านางเมลแลอําหัดในห่างออกว่าฮักลูกเตๆ้ๆเฮ็ดให้พ่องลาวลอมๆใส่เลขหลายปอกหน้าภายในห้องฮับแขกเขาพักวางแสนไว้ป้อเต็มเพิน่นสายเหมาน้าตาหังหลีงามเนินนางขาวมดใสลองเฮ็ดสังมันไสยินแง่อ่นๆตางยุ่มมันไสเฮ็ดให้อุ่นใสหน้านางไสสองก้อลักไสาตาต้วยเสยุ่มออกมาซ้อมลองตางยองอ้ามอยู่ เมื่อหังแฮนเขาพักไวเหนือเพลนแคมแลบเย้านางใสสองกอโกแนทไปเข้ามาในห้องมือเขาพักเสออบกันว่ากวนอีสังกออาหู่เล่าวา่าเล่าเกา,า,าอยู่ว่าเป็นไส้เสืงกุลิยาในกาหม้อเออปีสองหันห้ามือไก่มันยุ่มสุขาเฮอนางใสแทงก้อนหนึ่งสั่งว่าไม่ในกอลาลีวามันยุ่มต่อเก่าเออนั่นอําหันหา้าใส่ตามมันยักด้วยมาตดีเกาเมื่อเก,าก่าก่อว่างแตงตะปูภายหน้ามันนั่นกวนอีสังกออาหู้เล่าน่ะ เล่าถึงที่ซับแดงออกมาเป็นก้อมลาดอําไลนางใส่สองก้อแนหนนาแหนก้างเสยองอําใส่เหมาก็อันขาก่อหันมานั่นแลพ่องลาวสุกยักโดยตั้งเฮ็ดสังขาเสห้องโคอ,ออกมาแห้งหน้าเขียดให้นางใส่สองก้อฮู้โตว่าตึกอ่อนกันพันถึงผู้ใสกอ็อันอํายินมือถึงไรนั่นอยู่สั่งลาดว่าคุณพ่องลาวอําได้หันอําม,มีวันฮู้คาลอถังเตเตว่าซุ้มปีลัดป้นเลอหน้าในคายโย ผู้ไซก็นั่นเล่าหนาเล่าเหมือนคนุณผีเล่าเหมือนไซเซิงลีลีคาอ้อแปลงหลัดเคอผู้ไซก็อันยุ่มต่อมั่นป้ออ่ำกึดอ่ำลือภายในห้องกินขา้าวสามก้อนแม่ลูกอ่อนกันยักด้วยนาไซเมาอันตึกส่งตั้งยุ่มอุ่นใส่มีหมอกนาสู้เขานั่นอยู่ลุงไซคำ้ำนั่งอยู่หิมคังเซเต่งเงาอุปรัดต่อไซเมาก็นั่นว่าขาวยินสมเตยเอาะอันคุณไซเคอร์มากินขา้าวโฮมหมูซ้อมเฮาขาววันเมื่อไน คาเฮามุงม่องว่าเขาพักตานในแต่ถูกศพคนไซเค่ออยู่ค่ะออไซค์ไซเค่อสั่งตอบว่าเปี้ยหื้อก่อคาเฮาต้นเตมมาให้ละอยู่เยาวคาย้อนว่าคาโลเฮ็ดนักกันฮ่มกันตั้งคุณแสงสันอ้ำหึสัง่งเฮาก่อเตมือนนัง่งพี่น้องกันเยาอำาย้ำไซคคุณแสงสันไซค์ไซเคอลาเซส่งตั้งยุ่มนแลาตามีหมอกนาซูนางแสงสันและล,ะลูกสาวพาเพส่งกอ,อันยุ่มต่อมันไซปาะอ,อ้ำตุบ,บเซปอก สายตาขาปีน้องอยากโดยมันซ้ายป้อตานว่าใครอมอื่นกินมันซ้เข้าตั้งโตยาวกำนันยิ่งเฮียวคำผาเพก็ปีสั่งว่าป้อเฮียวคำห้องคุณซเคือว่าปีซ้าเคอสงไรคาหเฮากอดไรมดกือกันเดอเซเก่านั่นากำนันาเพก็น้องกอลดออกมาว่าปีซ้ายเคือเตมาอยู่เมืองกอกไรวันคาลาป้ออ่ำยากเก้าข้าวยาเฮียวเงินไขอ่อนปีก่อนเลยนำปังไรคาออ นําปังหลายเมืองไทยหังลีนาเฮียวเงินไก่กว่าเล่าออนางแสงสันสั่งว่าลูกตั้งสองอย่าเปแนแโซปีก่อนเลเซึ่งนั้นคนใายเคือมาเมืองไทยปอกในมาเหตุการเออป้อเหตุการเยเมือไหลแม่สั่งออนเคพี่น้องกว่าเลนานางแสงสันนลดยา98ย้อนมันหันว่าลูกสาวมันตั้งสองสเตแปนแนตั้งยามโตเซา 9, ยาย มันโกรธสาสายเคอร์ฮูวาลูกสาวมันตั้งสองอ่ำไรลองกลุ่มเลก็เลิกก็ล,กกลาก,กว่าวันไหลวันนันกล้วยอ่ำว่าเตเป็นการในโครงการการเฮิรนกันเยะขาตั้งสองปีนอ้องอ่ำยำยิบด้วยเศษปอกสายสายเคอร์อสั่งตอบว่าป่อปีตั้นเมื่อไรปีสั่งอ่อนน่องตั้งสองกว่าเลน่ากล้วยหนาเมื่อเลวปีย้อนข้าวยำเฮ็ดการกว่าหน้า กำนันนั่งแสงสันและลุงไซคำกอเต่งเงาอ,อกกุบกลมลองนาการกว่าไาใสเคอร์ตกลงพร้อมใส่โฮมนาการซ่อมไงง่ายลีลีอยู่ย้อนว่าตั้งสองพายมีไล่ไล่นำเลอเสไล่ชุ่มแลเฮ็ดไทยปังกลุ่มกันปอกไนไลชุดเย่าวกว่าซ่อมลองเป้งป้อใส่ตั้งสองพายอยู่เย้าไาว,วาเสกินเาา้าเย้านั่งส่มากเก็บหวานเขาวันพักออกกว่าแล่เอาตั้งกินอันหวานอันเส้นหมกักไม่หมักตอกมาตําปันเนอเพิน ยามนั่นสายตาสายสายเคอไลหันแมนแตงตําปูอันมีไล่แค่หัางหมอกไหมตีเปิกมันนั่นแลไล่มือหัางดีตาแห้งหนามันสายวนถึงแม่เทามันอันใกล้แคกไลหมักไหมไหวปั่นมันกินกูวันนั่นแลมันสายไข่หันหนาตาก้นแคกไลหมอกไหมตีเปิกแตงตําปูในแห้งหนาเป็นฮือกอ็แลบเตเปลี่ยนห้อยมือก้นเท้าก้ย ลุงสายคำลาลหันสายสายเคออยากโดยแตงตําปูอยู่ตั้งหึงแล่สั่งถามว่ามีลองสังขลาคนสายเคอร์หันยักโดยแตงตําปูหึงหนาเย้าสายสายเคอร์สั่งตอบว่าข้าเฮาเกียกไล่มือแขกหมอกไหมตีเปิกแตงตําปูนั่นข้าอหังดีแต่เย้าข้าก้นอันแคกหังหมอกไหมไ่เส้นไหนแต่ไ่เป็นก้นใสเย็นๆแลมืออ่อนๆอ่อนๆไพเป็นก้นแคกหังหมอกไหมในขาลาข้าใครหันหน้าตาก้นก้นในข้าอ มือนั่งแสงสันได้ยินว่าไส้ไส่เครอใครหันหน้าตาก้นแขกหมอกไหมตีเปลกแ่งตั๋ปูในในนั่นเฮ็ดใครใส่มันป้อมดีลงกว่าเปลียนฮือกอมันแต่อํามีวันปันให้แขกได้หันหน้าตาห่างดีลูกสิบมันล้าลามันนางสั่งตอบว่าก้นแขกไล่หมอกไหมในเป็นก้นไซส้ขาออกคุณไซส์เครือมันอายุใหญ่นายเย้าขาไปก่อไปมากก่ออํามป้อทางห้างขาเฮ้ากอไล่ใส่มันอยู่ในห้องมือเขาพักกล้วยออ ปอให้มันไปมาทบคุนสายเคอร์เต้แลบเดียบได้เยวาค่ะมันนั่งแนดลาดหนังในย้อนอ่าไครปันพ่องลาออกมาสายสายเคอร์สั่งว่าปออย่าผึดถึงตังนนั่นก่ออําเป็นสังฆาให้แม่เทานังอยู่ในห้องมือเขาพักในรีเยา้ามีไหลคาเดซิมต้วยแตงตําปูอิดหนึ่งลูสองมันตเตซิมดีค่ะฮ้ามันไาเอาไม้สีขวางเสียบสิกแตงตําปู่มาใส่ซพมันเซยุ่มออกมาซอมหลงเป,ปงยงปอใส่อยู่ นางแสงสันแลลูกสาวพาเพยไห่หันมันสายเปียงปอใส่ซ้อมตั้งวันแตงตําปูก็อ่อนกันยุ่มออกมาซ้อมอยู่เยาว,วายเซนั่นสายสายเคอสั่งว่าคาขาย,ย่นกอดเขาห้องน้ำอิดหนึ่งขาอ้ออ่ำู้ว่าห้องนำอยู่ตั้งไรค่ะมันสายลูกเคินแลลุงสายคำไปกว่าส่งมันอ่อนตั้งสายสายเคอเตะไปมากเขาห้องนำน,นั่นพ่องเหลาายิบลูกแตงตําปูอันแคกล่ลหมอกไหมไปต้นเย้านั่นเซตึกเตะไปมากเข้าห้องอยู่ กวยนามันนั่งไปมาผางย่าสา,ายสายเครอรลเฮดไทยแ่งตำปูอันอยู่ไว้ในมือมันตกแตกแล้วป้อเต็มปื้อนกว่าเซงมันนั่งตกใส่แห้งหนาแนทลาดว่าข้องปันอิดนึงค่ะเข้าอําไลสงสัยเฮดในเซนั่งลงเก็บแ่งตำปูอันวากเวอร์ตี่ปื้นนั่นอยู่สายสายเครอรแนทนั่งลงเซซอยมันนั่งเก็บสิกแแ่งตำปูแลเฮดไทยมือมันซ้ายปอ้อโกเอ,อิกกามดเมื่อลุงสายคาไรหันแมนมันสั่งแนทลาดว่า ยาไปเก็บคาคุณสายเคอร์กำเซอร์โคสู่โกมดคาโอสายสายเคอร์ตอบว่าอ่าเป็นสังฆาขัาไปผามันนั่งขากลหลวอยมันนั่งขาโอมันไซ่ลาเซเอาผามือใหญ่มันกอบแดงตําปูอันแตกแล้วนั่นมากองกันไว้อยู่เมื่อพองลุงซคํคไหลหันลูกสาวมันนางกลมนากลมตาเก็บแดงตําปูอยู่นั่นมันตกใส่แห้งหนาถึงตีป้อลืมแปดว่านั่งแสงสันสั่งไหวอ่าปันมันห้องพองลาว,ว่าลูกต่อหน้าเปิ้ล พ่องเหลาเป็นสังเรลูกอํำไปซัตติลีลีลาตดยลูกตั้งกินลูกซุ้ม,มดวดเย้าป้อแมสิบลูกมาหันแมนเตงยาก้อมล่เออลุงไซคำ้ำลืมโตเซหลาดหลุดชพออกมาหนังนั้นแหล่เฮ็ดไทยไซใส,สเคอแห็นนายักต้วยนาตาพ่องเหลาเมือพ่องมันไซไหลหันนาตาฮังลีมันนั่งนั่นเฮ็ดไทยหัวใสมันไซสันค่อนมาซ้อมกําเหลวมันไซอยากต่อยนาหังหลีมันนั่งอยู่ตั้งหึงแหลเฮ็ดไทพ่องเหลาหลีอายนาป้อแหลงออกมา มันน่งเน็ดกอบแดงตำปูใส่แรงป้านเสลูกปลายออกกว่าสายสายเคยสั่งว่ากําก่อนและูซูลืมมิดแคกหมักไม่เออมันสายเอามิดยืนปันมันนั่งแหลมันนั่งไปมาหยิบเอามิดตีมือมันสายเซแนดไปออกยันมันสายกว่ามันสายอยากโดยซ้อมไผ่หลังมันนั่งหันต่อปอร,รับสายตาอยู่เยา้า